ค่ะ จากที่เรามีการวิเคราะห์นะคะในเรื่องของพฤติกรรมนะแต่ละเจนไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องขององค์ประกอบของกลยุทธ์การตลาดเรามั่งนะคะ ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่เราจะทำการวิเคราะห์นะคะในเรื่องของเครื่องมือส่วนผสมทางด้านการตลาดนะคะ ก็คือเรื่องของ เจ็ด พี นั่นเองนะคะ เรามาดู P ตัวแรกของเรานะคะ P ตัวแรกของเราคือในเรื่องของ Product นะในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ ต้องบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์นะคะเป็นสิ่งที่ เจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการเนี่ยค่ะต้องรู้อยู่แล้วนะคะว่า เราจะต้องมีการผลิตนะคะในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพนะคะแล้วก็ลูกค้าค่ะสามารถ ที่จะ เห็นแล้วนะคะมีความต้องการสินค้าของเรานะคะอาจจะมีการพิจารณาถึงคุณสมบัติในเรื่องของคุณภาพ ลักษณะของการออกแบบดีไซน์หรือว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างแบรนด์หรือรวมไปถึงในเรื่องของการบรรจุภัณฑ์ที่ผู้บริโภคสามารถจับต้องได้ด้วยนะคะ มาดู P ตัวที่สองค่ะในเรื่องของ price ในเรื่องของราคาต้องบอกเลยว่าในเรื่องของราคาเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะคะเป็นสิ่งที่ลูกค้านะคะสามารถที่จะ ยอมจ่ายนะคะยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าที่ลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะก็ต้องมีการคุ้มค่านะคะ กับการที่ลูกค้าได้เสียเงินไปนั่นเองนะคะต้องบอกว่าราคาก็มีความสำคัญนะคะ มาดูต่อนะคะในเรื่องของ P ตัวที่สามคือเรื่องของ Place คือเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายต้องบอกเลยว่าช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะมีความสำคัญมากๆเลยนะคะถึงแม้ว่าผลิตภัณฑ์จะดีแค่ไหนแต่ถ้าเรื่องของช่องทางการจำหน่ายนะคะไม่สามารถที่จะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าได้ลูกค้าบางทีก็อาจจะไม่ต้องการนะคะก็อาจจะไปซื้อสินค้าที่ของคู่แข่งขันก็ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะก็ถือว่ามีความจำเป็นมากๆเลยนะคะต่อมาค่ะในเรื่องของ P ตัวที่สี่คือในเรื่องของโปรโมชั่นนั่นคือในเรื่องของการส่งเสริมการขายนั่นเองต้องบอกว่าในเรื่องของการส่งเสริมการขายนะคะก็เป็นสิ่งที่ เมื่อลูกค้ารู้หรือรับรู้แล้วนะคะสามารถที่จะกระตุ้น การซื้อสินค้าของลูกค้าได้นั่นเองนะคะในในกลับกันนะคะต้องบอกว่าในเรื่องของการส่งเสริมการขายเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ ในเรื่องของการลดแลกแจกแถมนะคะจะเป็นในเรื่องของจะทำยังไงก็ได้นะคะอาจจะมีในเรื่องของกิจกรรมทางด้านการตลาดเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอาจจะมีเรื่องของ แคมเปญหรืออาจจะมีรูปแบบการส่งเสริมการขายที่ผู้บริโภคสามารถรับรู้ได้แล้วเกิดการตัดสินใจเข้ามามีส่วนร่วมกับเรานั่นเองนะคะต้องบอกเลยว่านะคะ ทั้ง สี่ พี นะคะ เป็นในเรื่องของพื้นฐานจริงๆนะแต่ตอนนี้นะคะ ในเรื่องของ สี่ พี เนี่ยนะคะมันอาจจะมีมากกว่านี้นะเราก็จึงมีในเรื่องของตัว P ตัวที่ห้านั่นคือในเรื่องของ Packaging นั่นเองต้องบอกเลยว่าการบรรจุภัณฑ์นะคะมีความสำคัญมากๆเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าการบรรจุภัณฑ์เนี่ยสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าของเราด้วยนั่นเองนะถึงแม้ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ลูกค้านะคะอาจจะไม่ได้มีความต้องการแต่เห็นในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ของเราหรือ packaging ของเราเนี่ยแล้วอยากจะเก็บเป็นที่ระลึกหรือว่าเก็บเอาไว้เป็นของสะสมก็ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของบรรจุภัณฑ์จึงมีความสำคัญมากๆเลยนะคะต่อมาค่ะ P ตัวออกมาก็คือในเรื่องของ people หรือบุคคลหรือคนนะคะคนที่ทำให้เกิดการบริการได้หรือเรื่องของการพัฒนาบุคคลนะสิ่งที่จำเป็นคือต้องมีการในเรื่องของการฝึกอบรมนะการให้บริการนะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการบทสนทนาต่างๆการรับรู้นะการรับมือของลูกค้าด้วยนั่นเองนะคะหรือมีวิธีการการฝึกอบรมในเรื่องของการตอบโต้ให้กับลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ people เรื่องของตัวบุคคลก็มีความสำคัญนะคะ P ตัวที่เจ็ดค่ะเป็น P ตัวสุดท้ายของเราก็คือในเรื่องของ process ในเรื่องของกระบวนการนั่นเองนะคะคือทำให้เกิดการบริการนะคะมันมีขั้นตอนนะการให้บริการอย่างไรมีการควบคุมนะคะในเรื่องของการรักษามาตรฐานหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการตรวจในเรื่องของการรับบริการนั่นเองนะคะต้องบอกเลยว่านะคะ สี่ พี นะคะที่พูดมาคือ Product Price Place Promotion นะคะมันเป็นพื้นฐานนะคะส่วน Packaging นะคะ Process นะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อ People นะคะที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นในเรื่องของการบริการนะคะให้ความสำคัญในเรื่องของการบริการนั่นเองนะคะ